พระราชประวัติรัชกาลที่แปด รัชกาลที่แปด หรือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระราชบิดาคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพระราชมารดาคือสมเด็จพระนางรำไพพรรณีพระบรมราชินี รัชกาลที่แปด ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังจากพระราชบิดาสวรรคตอย่างกะทันหันในปีเดียวกัน ในรัชสมัยของพระองค์ ประเทศไทยต้องเผชิญกับความไม่สงบทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญ เช่น การรัฐประหารในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และการยุติการปกครองในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระองค์สวรรคตในวันที่ เก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ด้วยเหตุการณ์ที่ยังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุการตาย ซึ่งทำให้รัชกาลที่แปด มีพระชนมายุเพียง ยี่สิบ ปี ทรงเป็นกษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ราชกรณียกิจรัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมารามาธิบดินทร์ ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานัปการ ทั้งงานพระราชพิธี งานรัฐพิธี งานด้านการศาสนาและการศึกษา เสด็จพระราชทานปริญญาบัตรที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสด็จเยี่ยมโรงพยาบาลหน่วยทหาร สถานที่สำคัญต่างๆ และทรงริเริ่มประเพณีการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในชนบท
พระราชประวัติรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังจากสวรรคตของพระบิดา ทรงปกครองประเทศเป็นระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี จนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ทรงพัฒนาประเทศในหลายด้าน เช่น เศรษฐกิจ การศึกษา การสาธารณสุข และการสร้างสันติสุขให้แก่ประชาชน พระราชกรณียกิจของพระองค์ได้รับการยกย่องทั้งในและต่างประเทศ และทรงเป็นที่เคารพรักของประชาชนชาวไทย ซึ่งพระราชกรณียกิจที่โดดเด่นของพระองค์มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการแก้งดิน สอง โครงการปลูกหญ้าแฝก สาม โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน สี่ โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ห้า ทุนมูลนิธิอนันทมหิดล หก แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ด โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา แปด โครงการฝนหลวง และ เก้า กังหันน้ำชัยพัฒนา